มาเขียวแป๊ดเลยชุดแก เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะให้ทีมงานเขาเตรียมพร้อมก่อนนะฮะตอนนี้แผ่นชื้นบอกว่าแผ่นชื้นฝนตกไปกักที่ไหนมาไม่รู้นะครับผมก็ ขอบคุณนะฮะอีกหนึ่งครั้งแล้วกันนะครับสำหรับ หัวเรือใหญ่ของงานนะฮะที่ได้จัดงานครั้งนี้ขึ้นมานะครับขอบคุณอย่างสูงที่เปิดโอกาสให้เหล่าบรรดาทีมงานซูเปอร์แดนนะฮะรวมถึงศิลปินรับเชิญนะฮะทั้งสองท่านด้วยนี้กับพี่รุ่งสุริยาและก็พี่เพียวๆนะครับกับอ๋อ
ไม่อยากให้คุยคนเดียวครับ
อ๋อ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
น่ารักอ่ะ
เสียงเพลงยังไม่มาเอาตัวขึ้นมาก่อน
พอแล้วมาเขียวแป๊ดเลยวันนี้
มองยังไงเขียวครับ
มันหาสีฟ้าสีฟ้า
สีฟ้า
เออ
สวัสดีทุกท่านนะจ๊ะ สวัสดีครับโอ้โหไม่ได้มาภูเก็ตนานมา
กี่ปี
มาครั้งนี้รู้สึกสบายใจครับ
สบายยังไงครับ
อยู่ที่กรุงเทพครับ
ครับผม
ก็อยู่ที่รังสิตคลองสอง
ครับ ครับ
น้ำท่วมแค่เอวนี่ฮะ
โอ้ ที่
มาภูเก็ตนึกว่าจะไม่เจอฝนแล้วครับ
สรุปว่า
โอ้โหชุ่มฉ่ำเหลือเกิน
ทีนี้ฝนแรงแล้วนะครับผม
ครับผม
เป็นยังไงมายังไงวันนี้โหท่านนายกบอกว่าอยากเจอพี่รุ่งมาก
ครับก็ด้วยความเมตตาของท่านนายกและก็ทีมงานนะครับของอบตเกาะแก้วนะครับก็เสียงปรบมือดังๆอีกสักครั้งเนาะให้กับท่านนายกจวนครับผม
ครับ อ่า
กราบสวัสดีครับไม่ทราบว่าท่านนั่งอยู่ตรงไหนฮะ
ติ๊กตอกติ๊กตอก
ท่านกลับหรือยังครับ ท่านท่านชูมือนิดหนึ่งได้ไหมฮะ
อ๋อนั่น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 เสื้อขาวเสื้อขาว
ครับผมท่านครับยังไงน้องเพียวๆได้รางวัลไปแล้วฝนตกให้ทั่วฟ้านะครับ
โอ้โห เพียวเพียวได้ไปหนึ่งพัน
ผมเพิ่งมาผมเพิ่งมาแต่มีสายรายงานมา จ้า
เออเอาถ่ายถ่าย
โอ้ดีใจดีใจวันนี้
ครับ
นะฮะขนาดฝนตกนี่ ก็ยัง มารอกันมากมายอ่ะเสียงเพลงมาแล้วครับผม
ครับผม ปรบมือกับพี่ลุงใส่อีกครั้งหนึ่งครับ